บึงกาฬน่าเที่ยว
จ้ะ <laughs>
ตำถั่ว
จ้ะ
ร้าน ไก่ย่างวิเชียรบุรี
จ้ะ
สูตรจ่าพนม
จ้ะ
เนี่ยกำลังตำเลยครับเนี่ย
จ้ะ
งานแห่เรือนี่ใส่คนมากินกันตรึมนะ
จ้ะ
ปีนี้ใหญ่นะ
ข้าวเหนียว30
อะไรครับเนี่ยมะนาวอ่ะ
จ้ะมะนาว อันนี้น้ำปลาหยอดนิดหนึ่งน้ำตาลจ้ะอันนี้น้ำตาลนิดหนึ่ง
แป้งนัวหน่อยนะ
จ้ะอันนี้แป้งนัวนิดหนึ่ง ใส่มากมันก็ไม่ดี
มีน้ำปลาร้า
จ้ะจ้ะปลาร้านี่ก็ต้มสุก
ปลาห้า
จ้ะ
มาต้มก่อนใช่ไหม
จ้ะต้มให้สุกก่อนค่ะ
น้ำปลาร้าที่เรากินใน ส้มตำเนี่ย
จ้ะ
ต้องต้มสุกก่อน
จ้ะต้มสุกก่อน
น้ำปลาทิพรส
แล้วค่อยมากรอง
กรองด้วย
จ้ะกรองแล้วก็ให้สะอาดแล้วก็มาเทใส่กระมังค่ะจ้ะใส่อ่าง
มาตำต่อ
สุกแล้วค่อยมาตอง จะใส่อะไรอยู่ในพัดลมมาใส่ในจานดำเนิน เกี่ยวมาด้วย
ชิม ความเปรี้ยวหวานมันเค็ม
ถ้าจางก็น้ำปลานิดหนึ่งใส่จ้ะ
นิดนึง มันน่ากินมากเลยเนี่ย
จ้ะ
ถ่ายไปน้ำลายไหลยืดไป
<laughs> เสร็จแล้วจ้ะทีนี้ก็ใส่จาน
นะครับก็เตรียมจานใส่
จ้ะ
ลองดูตักใส่จาน ความน่ากินของร้าน ไก่ย่างวิเชียรสูตรจ่าพนมนะครับที่จังหวัดบึงกาฬส้มตำถั่ว
จ้ะ
ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย ปลาร้าต้มสุก ท่านว่าอร่อย
ต้มสุก
เรียบร้อยครับ
จ้ะ
มาจังหวัดบึงกาฬอย่าลืมมาแวะชิม ไก่ย่างวิเชียรบุรีจังหวัดบึงกาฬ
เอาแต่ขาดไปได้ได้ขาดไม่ได้จ้ะ แต่เราบ่ลูกค้า